Located the defuser. Destroy it.
สายมัน
มีซีโฟปะ
ล็อก
เฮ้ยตีน สวย
Op 4, last operator standing.
ไม่ใช่ว่ะ
มันรอมึงกู้แน่นอน
มันเลสว่ะ
โอ้แม่งแพนฟอร์ด้วย ต้องยัดละ ต้องยัด เชื่อกูเจ
มันหายไปแล้วอ่ะ
ทันปะวะ
มันอ้อมมันอ้อม
อ้าวไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัตว์โง
ทันทันทัน มันอ้อมมัน่อ้อมมันอ้อมมันอ้อม
ไอ้เหี้ย
Mission successful.
มันอ้อม
โง่ไอ้สัตว์
ถ้ามันล็อกไว้อ่ะมึงต้องยัดไอ้เหี้ยแม่งเสือกอ้อม
โดนเพื่อนด่าไปนะไอ้เหี้ยมึงอะ
เออ
โดนเพื่อนด่าไปนะ
ไอ้เหี้ยโดนเพื่อนด่าไปนะ
เพื่อนด่า
เหี้ยฝั่งโดนที่ถึงก็โคตรแบกอะไอ้สัตว์
เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ไปไอ้เหี้ยเฟิร์สอะไอ้ควายกูบอกให้ดูไอ้เหี้ย
เออ
ในสภาพเฟิร์สออก
กูจำได้เลยแต่ก่อนด่าแม่งทุกวันเลยอะ
แต่เลมันนึกว่าเล่นวาโลอยู่ไอ้เหี้ย
นี่เล่นอะไร
เหี้ยแม่ง
มันเซ็ตปืน
เหี้ยเฟิร์สนี่โคตรห่าเลยฮะ
เอออาจจะเล่นว่าเล่นมาเราก็ได้นะเจฟเฟิร์
เล่นวาโลอยู่เซ็ตปืนเหี้ย
ไม่รอมอะไรเงี้ย ไป เรื่องปกติแหละ
ไปเล่นกู